เขาว่ากันว่าบ้านสะอาดจะเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์เข้ามาในบ้านค่ะ ตรุษจีนก็ผ่านไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยมาขัดอ่างล้างจานกันค่ะ ซึ่งอ่างล้างจานอันนี้นะคะ พี่ข้างบ้านเขาเอาไว้ชงน้ำค่ะ ชงกาแฟ พวกคราบกาแฟคราบชาค่ะ จะติดแน่นมาก ใช้อะไรขัดก็ไม่เงาไม่ออกค่ะ วันนี้เราก็เลยมาลองใช้ V Clean ขัดกันดูนะคะ ว่าจะออกไหม ขั้นแรกเลยนะคะ ก็คือปั๊ม V Clean 1 ปั๊มใส่ฟองน้ำค่ะ จากนั้นเราก็พรมน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ขัดขัดถูถูไปให้ทั่วเลยค่ะ ตรงไหนที่มีคราบแน่นๆฝังแน่นอยู่นะคะ เราก็เอาเล็บจิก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 ค่ะ ขัดขัดไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไหนไม่สะอาดเราก็ขัดตรงนั้นเลยค่ะ ใช้เวลาพอสมควรนะคะ เพราะว่าคราบมันติดฝังแน่นมากๆ ยิ่งตรงท่อนะคะ เห็นไหมคะ ที่มันเป็นดำๆตรงท่อค่ะ คือตรงนั้นอะคราบแน่นๆเลยค่ะ คราบแบบหินปูนฝังๆเลยค่ะ ตั้งแต่มี V Clean นะคะ งานบ้านคือเป็นเรื่องสนุกขึ้นเยอะเลยค่ะ มีอะไรให้ทำทุกวันคอยหาคอยมองว่าตรงไหนแบบมันไม่สะอาดจะได้ใช้ V Clean ขัด ลองขัดลองใช้ดู จะเห็นว่าตอนนี้ก็เริ่มสะอาดขึ้นเยอะแล้วนะคะ แต่เราก็ยังขัดขัดขัดถูๆไปเรื่อยๆนะคะ ขัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วค่ะ คือถ้าจะให้สะอาดจริงๆต้องขัด2รอบค่ะ พอเราขัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านมาสักพักหนึ่งก็เริ่มจะเห็นแบบมันเริ่มจะแววขึ้น เริ่มจะใสขึ้นแล้วนะคะ คราบที่แบบดำเกาะติดแน่นก็เริ่มจะออกค่ะ ออกแล้วค่ะ แต่ว่าตรงท่อนะคะ มันก็จะขัดยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นแบบเล็กๆอะค่ะ มันเป็นซอกซอยเล็กๆ มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ถ้าเป็นตรงนั้นนะคะ
ขัดขัดขัดไปเรื่อยๆนะคะ ขัดไปค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะแบบว่าเอี่ยมแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มขัดข้างบนกันต่อนะคะ เป็นคราบดำติดแน่นเลยค่ะ ติดฝังเลยค่ะ เนี่ยที่ก๊อกน้ำที่แบบที่เปิดวาล์วเปิดปิดคือดำเป็นราเป็นเชื้อราไปหมดเลยค่ะ อันนี้คือขัดเสร็จแล้วนะคะ โอ้โห แวววาวเห็นเลยค่ะ สะท้อนเลยค่ะ สะท้อนเห็นหน้าเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดอีกรอบนึงนะคะ เช็ดปุ๊บเหมือนได้อ่างล้างจานใหม่เลยค่ะ วิ้งวับเลยค่ะ